ดารานักร้องขวัญใจสาวๆทั้งประเทศที่มีแฟนคลับติดตามกันอย่างมากมาย เรียกได้ว่าเปิดตัวเป็นนักร้องอย่างเป็นทางการแล้วสำหรับยอดยงศิลป์ได้ปล่อยซิงเกิลแรกในชีวิต พร้อมกับเปิดค่ายเพลงเอง ได้เผยนำประสบการณ์ทั้งหมดที่จากไปเป็นเด็กฝึกที่เกาหลีมาปรับใช้ ทั้งเรื่องการเต้นและการร้องโดยในงานยังมีเซอร์ไพรส์เมื่อนางเอกดังนุ่นวรนุชที่เคยรับบทเป็นแม่ลูกกันในละครทองเนื้อเก้าได้นำดอกไม้มาแสดงความยินดีด้วย ซึ่งยอดเผยว่าดีใจพี่นุ่นวรนุชโผล่เซอร์ไพรส์กลางงานเวที ส่วนตัวไม่ได้เจอกันราว ห้าหก ปีแล้ว แซวๆขำๆเห็นหน้าอีกฝ่ายแล้วก็กลิ่นยาดองแม่มาเลย มองความฝันสำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่ง แต่ยังไม่มีอะไรที่อยากทำอีก วันเกิดปีนี้อายุครบรอบ ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วถือเป็นปีที่ได้จัดงานวันเกิดใหญ่ที่สุดค่ะ แย้มมีงานพรีเซนเตอร์ตามจีบอยู่บ้างแต่กลับมาไทยแอบตกใจกระแสแฟนคลับเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ขอบคุณทุกคนที่คอย support และส่งกำลังใจให้ไป